ความท้าทายของการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือ เรากำลังจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่เราอยากให้มันเป็นประชาธิปไตย แต่เราอยู่ในบรรยากาศทางการเมืองที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย คือถ้าเราไปดูจาก3ฉบับก่อนหน้านี้ รัฐธรรมนูญที่ดีและเป็นประชาธิปไตยทั้ง3ฉบับนั้นเนี่ย เกิดขึ้นตอนที่สังคมมันมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย ตอนฉบับ 2489 ก็คือเปลี่ยนจากรัฐบาลอำนาจนิยมของจอมพลป.มาเป็นรัฐบาลเสรีประชาธิปไตยของอาจารย์ปรีดี ตอนฉบับ 2517 ก็ชัดเจนมันมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยอันเป็นผลพวงจาก 14 ตุลา นะครับ คิดง่ายๆว่าถ้ารัฐบาลถนอมยังอยู่เราคงไม่สามารถร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่มันเป็นประชาธิปไตยได้ รวมถึงรัฐธรรมนูญปี 40 ก็แน่นอนมันมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยหลังพฤษภาธมิฬนะครับตอนนี้โจทย์มันเลยยากกว่าความท้าทายมันสูงกว่านะครับคือเราต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในบรรยากาศที่สังคมยังไม่มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตย นะครับ โจทย์มันจึงคือว่า ทำยังไงที่แทนที่เราจะต้องรอให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงซะก่อนแล้วค่อยไปคาดหวังว่าจะมีรัฐธรรมนูญ เราจะใช้การกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับการมีส่วนร่วมของคนทุกกลุ่มเนี่ยเพื่อ ให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้พาสังคมไทยกลับไปสู่ประชาธิปไตย มันจะกลับกันกับฉบับนะครับอื่นๆโจทย์ท้าทายอันที่สองก็คือว่าที่ผ่านมารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่มันมีการนองเลือดซะก่อนแล้ว มันจะมีประโยคที่เรามักจะพูดกันว่าต้องนองเลือดซะก่อนนะถึงจะมามีฉันทมติกันแล้วก็นั่งลงแล้วก็ร่างกติกาใหม่ที่ทุกฝ่ายยอมรับ นะครับเพราะสูญเสียถึงมาเกิดนะครับการรู้แจ้งว่าเอ้ยมันต้องมีกติกาที่ดีครั้งนี้นะครับเราไม่ต้องการให้มันมีการนองเลือดก่อนแล้วค่อยมามีฉันทมติร่วมกันเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แต่เราอยากที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้มันต้องนองเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นความหวังความตั้งใจนะครับซึ่งถ้าดูจากประวัติศาสตร์โลก เองเนี่ย การร่างรัฐธรรมนูญที่ดีหรือรัฐธรรมนูญที่ดีมันไม่มีทางงอกออกมาได้จากสภาอย่างเดียว สุดท้ายการขับเคลื่อนนอกสภาสำคัญและการขับเคลื่อนนอกสภาเนี่ย มันมาทั้งจากส่วนที่เป็นนะครับการเคลื่อนไหวของประชาชน กับการเคลื่อนไหวของภาควิชาการ การเคลื่อนไหวในส่วนของประชาชนเนี่ยมันเป็นตัวที่จะผลิตเจตจำนง ว่าประชาชนอยากเห็นรัฐธรรมนูญหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับส่วนการเคลื่อนไหวในภาควิชาการเนี่ยเป็นตัวผลิตฐานทางปัญญาหรือองค์ความรู้นะครับซึ่งผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยเรามีองค์ความรู้และฐานทางปัญญามากพอ มากเกินกว่าที่ไปปล่อยให้การร่างรัฐธรรมนูญตกอยู่ในมือของเนติบริกรไม่กี่คน นะครับ ซึ่งบางคนร่างมาตั้งแต่ฉบับปี 2521 แล้วนะครับร่างมาจนถึงปี 2560 ผมว่าเราต้องยุติไอวงจรของการนะครับผลิต รัฐธรรมนูญโดยนะครับมือปืนรับจ้างหรือคนที่มีอาชีพร่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญต้องเป็นผลผลิตของสังคมร่วมกันทั้งสังคมนะครับสุดท้ายก็คือ ในกระบวนการที่เราอยากจะชวนสังคมสนทนาเนี่ยอาจารย์ปกป้องบอกแล้วว่าเราไม่ได้จะโยนพิมพ์เขียวไม่ใช่ว่าทั้งทีมนี้จะมาร่างรัฐธรรมนูญนะครับมีเป็นร้อยมาตราแล้วให้สังคมเลือกว่าชอบไม่ชอบไม่ใช่นะครับเราชวน พิจารณาในหลักการสำคัญสำคัญแล้วอาจจะมีข้อเสนอบางอย่างแต่ไม่ได้ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของประชาชนทั้งสังคมต้องร่วมกันโดย กระบวนการนี้เรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ควรจะมีแก่นคิดอยู่บน3แกนด้วยกัน1ก็คือมันควรเป็นรัฐธรรมนูญที่นำไปสู่ ฉันทามติใหม่ ที่ทุกคนยอมรับร่วมกัน ซึ่งหมายความว่ามันต้องนำไปสู่การปรับสมดุลทางอำนาจใหม่ นะครับแต่ทั้งนี้ต้องยึดหลักอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะครับ ก็หมายความว่าทุกอำนาจ ไม่ว่าสถาบันใดก็ตามที่ใช้อำนาจและงบประมาณของสาธารณะควรเป็นอำนาจที่ตรวจสอบได้ และมีการถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสม เราไม่ควรไปผลิตอำนาจนะครับขึ้นมาโดยที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้อันที่สองคือนะครับแกนที่สองคือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้นะครับต้องเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็หมายความว่าเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางก็หมายความว่ามันต้องมาพร้อมกับหลักคิดเรื่องสิทธิเสรีภาพการกระจายอำนาจที่มันไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ แนวคิดเรื่องสวัสดิการนะครับของประชาชนนะครับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่มันจะมาพร้อมกับรัฐธรรมนูญที่ดีนะครับรวมถึงวัฒนธรรมแบบประชาธิปไตยที่มันควรจะต้องถูกสร้างขึ้น สุดท้ายคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแกนสุดท้ายคือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ควรจะเป็นรัฐธรรมนูญเพื่ออนาคต ไม่ใช่ พินัยกรรมเพื่ออดีตนะครับควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ตอบโจทย์อดีตนะครับแต่ตอบโจทย์อนาคตที่มันกำลังจะมาถึงซึ่งเราอยู่ในโลกที่มันผันผวนมากและจะมีความท้าทายอีกเยอะรัฐธรรมนูญที่ดีควรจะสามารถนะครับตอบโจทย์ในอนาคตได้ด้วยไม่ใช่แค่ตอบโจทย์เฉพาะหน้านะครับซึ่งเดี๋ยวนักวิจัยคงจะมาอธิบายว่ารัฐธรรมนูญที่มันจะตอบโจทย์อนาคตได้มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ3แกนนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยต่างๆซึ่งจะมีนักวิจัยหลายท่านมาร่วมกันรับผิดชอบในแต่ละแกนนะครับก็ของผมก็คงมีแต่เพียงเท่านี้ครับ